เราศึกษาเรื่องการรักษามาแล้วนะครับกี่บทนะผมจำ ผมจำได้นะครับ แต่ต้องใช้เวลารื้อฟื้น ครั้งที่ห้านะครับแต่ก่อนหน้านั้นเราเรียนต่อเนื่องมากี่บทนะครับ สิบ เรื่องการรักษายี่สิบแปดใช่ไหมครับ แต่ดูเหมือนว่า ตราบใดก็ตามที่ยังมีอุปสรรคขัดขวางอยู่ มันก็จะคอย ขัดขวางไม่ให้ความเชื่อของเราทำงานดังนั้นในช่วงเวลานี้เราจะศึกษาถึงอุปสรรคขัดขวางต่อการรักษานะครับ ในสัปดาห์นี้เราจะศึกษาเรื่องที่ <coughs> คนชอบหยิบยกขึ้นมาพูดนะครับ และคนที่หยิบยกขึ้นมาพูด ก็พูดในสิ่งที่ ตนเองไม่รู้ แต่ฟังต่อๆกันมา บอกคนข้างๆนะครับระมัดระวังเรื่องการฟังต่อๆกันมา ให้ศึกษาดูในพระคัมภีร์ ว่ามีหรือไม่ และอย่างน้อย ต้องมีข้อพระคัมภีร์ สองสาม ข้อ โดยเฉพาะในพันธสัญญาใหม่ ใช้ในการตรวจสอบ ฮาเลลูยา เอาละครับขอให้เปิดมาที่สองโครินธ์บทที่สิบสองด้วยกัน ข้อที่เจ็ดถึงข้อที่สิบนะครับ และเพื่อไม่ให้ข้าพเจ้ายกตัวจนเกินไปเนื่องจากที่ได้เห็นการสำแดงมากมายนั้นก็ทรงให้มีหนามใหญ่ในเนื้อของข้าพเจ้า หนามนั้นเป็นทูตของซาตานคอยทุบตีข้าพเจ้าเพื่อไม่ให้ข้าพเจ้ายกตัวเกินไป เรื่องหนามใหญ่ในนั้นข้าพเจ้าวิงวอนองค์พระผู้เป็นเจ้าถึงสามครั้งเพื่อขอให้มันหลุดไปจากข้าพเจ้าแต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าการที่มีคุณของเราก็พอแก่เจ้าแล้วเพราะความอ่อนแอมีที่ไหนเดชของเราก็มีฤทธิ์ขึ้นเต็มขนาดที่นั่น บางคนอาจจะทราบแล้วว่าผมจะพูดเรื่องอะไรนะครับ นั่นก็คือเรื่องหนามในเนื้อของเปาโลนั่นเอง หลายคน มองว่านี่คือโรคภัยไข้เจ็บ บางคนสามารถมองเห็นลึกไปกว่านั้นอีกว่านั่นคือโรคตาที่ เปาโลต้องเผชิญ โดยหยิบยกขึ้นตอนที่ ตอนที่เซาโลนะครับตอนนั้นยังไม่ได้เป็นผู้เชื่อ เขาเดินทางไปข่มเหงคริสเตียน จากนั้นเขามีประสบการณ์พบกับองค์พระผู้เป็นเจ้า มีแสงสว่างส่องลงมา เขาล้มลงถึงดินนะครับจากนั้นเขามองอะไรไม่เห็น บางคนบอกนี่ไง เปาโลตาบอด เพราะเหตุนี้ตาท่านก็เลยถั่วตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา มันเป็นหนามในเนื้อ จริงหรือเปล่าครับ เราไปดูนะครับ ในกิจการบทที่เก้าข้อที่สิบเจ็ดด้วยกัน เป็นเรื่องราวนะครับหลังจากที่ซาโลมองอะไรไม่เห็น บอกคนข้างซาโลมองอะไรไม่เห็น แต่ไม่ได้หมายความว่าตาบอด ไอ้ท่อนหลังไม่ได้บอกให้พูดนะครับ เขาแค่มองไม่เห็นเท่านั้นเอง เหมือนอย่างบางคนนะครับ พูดไม่ได้ แต่ไม่ได้หมายถึงเป็นใบ้ จำได้ไหมครับพ่อของ ยอห์นผู้ให้บัพติศมาเขาไม่ได้เป็นใบ้นะ พระเจ้าต้องหยุดเขาไม่ให้กล่าวคำแง่ลบออกมา เพื่อที่จะไม่ขวาง น้ำพระทัยของพระเจ้า แผนการของพระเจ้านั้นดำดำเนินโดยความเชื่อความเชื่อแสดงออกโดยการพูดออกมา สิ่งที่เขาพูดนั่นแหละจะขวาง เขาไม่ได้เป็นใบ้ เขาแค่พูดไม่ได้และพอถึงเวลาที่เขาได้บุตรแล้วเขาจึงพูดได้ครั้งหนึ่งในกรณีนี้ ซาโลไม่ได้ตาบอดเพราะว่าความเจ็บป่วยไม่ได้มาจากพระเจ้า เอเมนไหมขโมยย่อมมาเพื่อลักและฆ่าและทำลายเสีย แต่พระองค์มาเพื่อให้ชีวิตและให้อย่างครบบริบูรณ์ อย่างน้อยซาโลได้เห็นว่าที่ความรู้ทั้งหมดที่เขามีมานั้น มันเป็นเพียงแค่ความมืดเท่านั้นเอง เขาได้พบความสว่าง แท้จริงแล้วแท้ที่จริงนะครับถ้าเกิดคุณจ้องสิ่งที่สว่างนานๆนะครับคุณหันไปมองอะไรคุณก็จะพลาดไปหมดแล้ว ถูกไหม มีใครเคยจ้องดวงอาทิตย์บ้าง คุณจ้องนานๆนี่นะครับมันจะส่งผลต่อการมองภาพต่างๆ เอาล่ะเขามองอะไรไม่เห็นในเวลานั้น ในกิจการบทที่เก้าข้อที่สิบเจ็ดแล้วอานาเนียก็ไป และเข้าไปในตึกวางมือบนซาโลกล่าวว่าพี่ซาโลเอ๋ยองค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระเยซูได้ทรงปรากฏแก่ท่านกลางทางที่ท่านมานั้น ได้ทรงใช้ข้าพเจ้ามาเพื่อท่านจะเห็นได้อีกและเพื่อท่านจะได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เต็มบริบูรณ์ และในทันใดนั้นมีอะไรเหมือนเกล็ดตกจากตาของซาโลแล้วก็เห็นได้อีกท่านจงลุกขึ้นรับบัพติศมา คุณจะเห็นว่า ซาโลกลับมามองเห็นได้อีก ใครก็ตามที่บอกว่าซาโลเป็นโรคตาเพราะเหตุการณ์นี้แสดงว่าเขาดูถูกการรักษาที่มาจากพระเจ้า พวกเราคง ไม่มีใคร กล้าที่จะบอกนะครับเวลาพระเจ้ารักษาพระองค์ไม่ได้รักษาทั้งหมด พระองค์รักษาแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาพระคัมภีร์บอกพระเยซูรักษาคนตาบอดนั้นหมายถึง ตาเขาหายเป็นปกติและไม่เพียงแต่หายเป็นปกติ มันดีกว่าเดิม ผมไม่เชื่อว่าพระองค์ทรงรักษาคนตาบอดให้มาใส่แว่นต่อ ดังนั้นเมื่อพระเจ้าทรงรักษาเซาโล หรือทำให้เขากลับมามองเห็นได้อีก เขาไม่มีปัญหาเรื่องสายตาหลังจากนั้น เอเมนไหม ผมเองก็ต้องใช้ความเชื่อนะครับคุณพ่อผมใส่แว่นคุณแม่ผมก็ใส่แว่นพี่ชายผมสองคนก็ใส่แว่น ผมตาดีมาตลอดจนกระทั่งอายุประมาณสักสามสิบ ผมขับรถอยู่ผมเริ่มอ่านป้ายไม่ออก ผมมองไปทุกอย่างมัวหมด ความคิดแวบเข้ามาพ่อก็เป็นแม่ก็เป็นพี่ชายสองคนก็เป็น ในที่สุดมาถึงแล้วฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้านะครับไม่แต่ผมไม่รับสิ่งเหล่านี้ ผมกล่าวเลยด้วยบาดแผลของพระเยซู ลูกได้รับการรักษาแล้ว พระองค์ได้แบกอาการตาทั้งหมดไปแล้ว ลูกจะมีสายตาดีเหมือนเดิม พอพูดเสร็จปั๊บยังมัวเหมือนเดิมครับ แต่เราขอบคุณพระเจ้าไปเรื่อยๆคราวก่อนผมบอกว่าให้เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับค่อยๆทุเลาขึ้นจำได้ไหมครับ หลายคนพลาดจุดนี้พอไม่เห็นฉับพลันเป็นยังไงครับทิ้งความเชื่อ แต่ผมเชื่อในเรื่องค่อยๆทุเลาขึ้น ผมขอบคุณมาเรื่อยๆจนสามารถกลับมาเห็นได้ชัดเจนเหตุการณ์นั้นผ่านมาได้น่าจะ สิบกว่าปีแล้วนะ สิบกว่าปีแล้วจนถึงทุกวันนี้ยังไม่เคยไปตัดแว่น ฮาเลลูยา แล้วผมเคยให้คำปรึกษากับบางคนนะครับเขาได้ยินข้อความแบบนี้ เขาเลยเริ่มใช้ความเชื่อ แล้วเขาบอกวันหนึ่งในขณะที่เขามาที่คริสตจักร เขารู้สึกว่า มันมัวไปหมดทุกอย่าง เขาใส่แว่นหนามากนะครับ แต่ทำไมมันมัวเขาเลยคิดว่าสงสัยตาเขาแย่ลงไปกว่าเดิมเขาเลยดึงแว่นออกมาเพื่อจะมาดูว่าแว่นมีปัญหาอะไรปรากฏพอดึงออกมาทุกอย่าง ชัดหมด หาย เขาเองก็เชื่อในเรื่องค่อยๆทุเลาขึ้น คุณขอบคุณว่าคุณจะหาย คุณเชื่อว่าคุณหายแล้วแล้วคุณขอบคุณไปเรื่อยๆร่างกายคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆการขอบคุณคือการรับยาพระเจ้า เอเมนไหม ดังนั้นจากข้อนี้นะครับ เมื่อเขากลับมาหายแล้วเขาไม่ได้เป็นโรคตาอย่างที่หลายคนพูดนะครับบางคนบอกว่าเปาโลเขียนหนังสือตัวใหญ่แสดงว่าตาถั่ว เข้าใจมาว่ามันเป็นคำอุปมา นะครับเหมือนอย่างผมบอกกับภรรยา ว่าผมรักภรรยาเท่าเท่าช้าง อย่างเงี้ย นี่คือคำอุปมาพอภรรยาบอกโอ้เท่าช้างแค่ช้างแค่นี้เองเหรอผมบอกเท่าป้าช้างก็ได้ คือให้รู้เลยว่ามันใหญ่โตนะครับดังนั้น บางคนชอบดึงตรงนี้เพื่อมาสนับสนุนการขาดประสบการณ์ตามพระคัมภีร์ เราไม่ควรดึงข้อพระคัมภีร์มาสนับสนุนการขาดประสบการณ์ตามพระคัมภีร์ของเราแต่เราควรจะเปลี่ยนประสบการณ์ของเราให้ไปสอดคล้องกับที่มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ เอเมนไหม เอาละบางคนก็ พูดถึงเรื่องของหนามในเนื้อว่าเป็นโรคนู่นโรคนี่นะครับผมอยากให้คุณกลับไปที่สองโครินธ์บทที่สิบสองอีกครั้งหนึ่ง ลองดูกันนะครับ อัครทูตเปาโลได้พูดถึงหนามในเนื้อ แล้วหลังจากนั้น คนก็ไปพูดต่อว่าท่านได้อธิษฐานต่อพระเจ้าถึงสามครั้ง แล้วพระเจ้าก็ตอบไม่ทั้งสามครั้ง ผมอ่านดู จำไม่ได้ว่ากี่ครั้งแล้วผมยังไม่เคยเจอ ที่ว่าท่านอธิษฐานขอให้พระเจ้ารักษาโรคถึงสามครั้ง และพระเจ้าปฏิเสธการรักษาทั้งสามครั้ง ผมอยากให้คุณสังเกตตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ แต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าการที่มีคุณของเราก็พอแก่เจ้าแล้วพระคุณของเราก็พอแก่เจ้าแล้ว หรือพูดง่ายๆว่าท่านขอ แต่พระเจ้าบอกพระคุณ พอแล้วอะไรคือคำตอบครับ พระคุณของพระเจ้าและท่านไม่ได้ขอการรักษานะครับไปดูดีกว่าว่าที่ท่านขอหนามในเนื้อหนามในเนื้อนี้คืออะไรนะครับแต่ก่อนที่เราจะรู้ว่าหนามในเนื้อคืออะไรคุณต้องเข้าใจก่อนว่า คริสเตียนเราได้คำ ที่ใช้กันในกลุ่มของเรา มาจากพระคัมภีร์ ยกตัวอย่างเราใช้คำว่า คนชอบธรรม พอเราไปใช้ข้างนอกเป็นไงครับ คนจะถามว่าชอบทำอะไร <laughs> ฉันชอบทำกับข้าวฉันชอบ ทำสวนทำอะไรนะครับแต่เราได้คำศัพท์มาจากพระคัมภีร์ คนชอบธรรมคือผู้ที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้าถูกไหมครับงั้นพอเราพูดเราเข้าใจกันเองแต่คนนอกเขาไม่เข้าใจ หรือบางทีเราชอบบอกเนี่ยฉันไม่คบหรอกกับพวกชาวโลก ฉันไม่คบพวกชาวโลกนั่นก็เพลงชาวโลกนั่นก็ชาวโลกนั่นก็ชาวโลกนั่นก็ชาวโลก เราคุยกันเองเราพอเข้าใจ พอเราไปคุยข้างนอกเฮ้ยเธอมาจากดาวอะไร <laughs> ใช่ฉันชาวโลกแล้วเธอชาวอะไร รู้ไหมครับคำแต่ละคำที่เราได้เรามักจะเอามาจากพระคัมภีร์ รู้ไหมซาโลก่อนจะมาเป็นเปาโลเขาเรียนกับใครมา เขาเรียนกับสุดยอดปรมาจารย์ เขาเองเป็นฟาริสีเขาเคร่งครัดในธรรมบัญญัติเขารู้ข้อพระคัมภีร์ดี ดังนั้นคำว่าหนามในเนื้อคุณคิดว่าเขาเอามาจากไหน เขาก็เอามาจากพระคัมภีร์คุณไปเปิดดูพันธสัญญาเดิมตั้งแต่ปฐมกาลถึงวิวรณ์หนามในเนื้อหมายถึงมนุษย์ ไม่เคยหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บ ผมอยากจะให้ยกยกตัวอย่างให้ดูเพื่อเห็นแก่เวลานะครับจริงๆผมมีหลายข้อมากเอาสักข้อหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ข้อนี้ก็จะพูดแทนทุกข้อเลย เราไปดูกันในกันดารวิถีบทที่สามสิบสาม ข้อที่ห้าสิบห้า กันดารวิถีบทที่สามสิบสามข้อที่ห้าสิบห้านะครับพระเจ้าก็ได้ตรัสกับโมเสสเอาไว้นะครับว่าเวลา ข้ามแม่น้ำจอร์แดนเข้าไปในแผ่นดินคานาอันแล้วให้ขับเลือกไล่ชาวเมืองออกไปให้หมดให้ทำลายรูปเคารพนะครับ แล้วจากนั้นก็ได้บอกว่าถ้าไม่ทำตามนั้น จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเจ้าทั้งหลายมิได้ขับไล่ชาวเมืองนั้นออกเสีย ผู้ที่เจ้าให้เหลืออยู่ก็จะเป็นอย่างเสี้ยน ในในตาของเจ้าและเป็นอย่างหนามอยู่ที่สีข้างของเจ้า และเขาทั้งหลายจะรบกวนเจ้าในแผ่นดินที่เจ้าเข้าอาศัยอยู่นั้น หนามในที่นี้คือโรคภัยไข้เจ็บหรือเปล่า หนามในที่นี้หมายถึงศัตรู จุดประสงค์ของศัตรูคือสร้างความรบกวน เอเมนไหม ถ้างั้นเราจะย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับในสองโครินธ์บทที่สิบสองนะครับ รู้ไหมครับเมื่อ เราศึกษาในกิจการเราจะพบว่าเมื่ออัครทูตเปาโลออกไปประกาศ ท่านจะเจอคนเข้ามาประทุษร้ายและข่มเหงเป็นประจำ นั่นแหละครับคือหนามในเนื้อ เพื่อไม่ให้ข้าพเจ้ายกตัวจนเกินไปเนื่องจากได้เห็นการสำแดงมากมายนั้น ก็ทรงให้มีหนามในเนื้อ ของข้าพเจ้าหนามนั้นเป็นทูตของซาตานคอยทุบตีข้าพเจ้าเพื่อไม่ให้ข้าพเจ้ายกตัวเกินไป โอเค หนามในเนื้อในหนามในเนื้อในที่นี้คืออะไรนะครับอ่านต่อไปนะครับตั้งแต่ข้อที่ สิบ เหตุฉะนั้นเพราะเห็นแก่พระคริสต์ข้าพเจ้าจึงชื่นใจในบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้าอะไรเป็นเหตุที่ทำให้ท่านรู้สึกอ่อนแอ อ่านต่อนะครับในการประทุษร้ายต่างๆในความยากลำบากในการถูกข่มเหงในความ อับจนนี่ไม่ได้หมายถึงความยากจนนะครับอับจนกับยากจนคนละเรื่องกันนะครับ เพราะว่าข้าพเจ้าอ่อนแอเมื่อใดข้าพเจ้าก็จะแข็งแรงมากเมื่อนั้นสำหรับเปาโลแล้ว สิ่งที่ท่านทำให้ท่านอ่อนแอคือหนามในเนื้อเพราะเหตุนี้จึงวิงวอนพระเจ้ามาแล้วสามครั้งและพระเจ้าไม่เคยปฏิเสธพระเจ้าให้คำตอบทั้งสามครั้งว่าพระคุณของเราก็ พอแล้ว นั่นหมายถึงเมื่อมีศัตรูเข้ามาท่านสามารถพึ่งพระคุณของพระเจ้าและมีชัยชนะเหนือศัตรูได้ จนในที่สุดท่านรู้ว่า เมืองต่อไปไม่สนแล้วใครมันจะมาประทุษร้ายและทำให้ฉันอ่อนแอลงแค่ไหนเพราะว่าฉันจะวางใจในฤทธิเดชของครับของพระเจ้าและฉันจะกลับมาแข็งแรงยิ่งกว่าเดิมอีกทุบฉันลงแค่ไหนฉันจะลุกขึ้นให้สูงมากขึ้นเท่านั้น ถ้ามาทำร้ายฉันฉันจะเอาทั้งเมืองเนี่ยให้มาเชื่อพระเจ้า พอใจยัง หนามในเนื้อคือใคร เราไปดูนะครับย้อนกลับขึ้นไปอีกทีหนึ่ง ก็ทรงให้มีหนามใหญ่ในเนื้อของข้าพเจ้าคำว่าทรงถูกเติมเข้าไป ทำให้เข้าใจว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ให้ คำว่าทรงไม่มีในต้นฉบับ คำถ้าเช่นนั้นใครเป็นคนที่ให้ ขอบคุณที่แย่งกันตอบนะครับ อ่านดูท่อนต่อไปนะครับจะรู้ว่าใครเป็นคนที่ให้หนามในเนื้อ หนามนั้นเป็นทูตของซาตาน ประเทศไทยมีทูตอยู่ที่อเมริกา ใครเป็นคนให้ทูตไปอยู่ที่อเมริกา ก็ประเทศไทยถูกไหมครับ ประเทศไทยมีสถานทูตของอเมริกาอยู่ที่นี่ใครเป็นคนให้ทูตเหล่านั้นมาอยู่ประเทศไทย ก็ประเทศอเมริกา ถ้าหนามในเนื้อคือทูตของซาตานใครเป็นคนให้ เปาโลมีทูตได้ได้ทูตพวกได้หนามในเนื้อ ซาตานและทูตของซาตานไม่ได้หมายถึงว่า เป็นผีโผล่เข้ามาฮ่าแต่ฉันจะเล่นงานเธอไม่ใช่ ทูตของพระเจ้า พระคัมภีร์ไม่ได้หมายถึงเฉพาะทูตสวรรค์นะครับ ยังหมายถึงผู้เชื่อด้วย ทูตของพระเจ้าจึงหมายถึงมนุษย์ด้วย ผมไม่ได้พูดถึงทูตสวรรค์ที่เป็นวิญญาณนะครับ เราทั้งหลายก็เป็นทูตของพระเจ้า ถูกไหมครับ พระคัมภีร์บอกท่านทั้งหลายเป็นทูตของพระคริสต์ ทูตของพระเจ้าก็คือมนุษย์ทูตของซาตานก็ต้องเป็น เพราะอะไรเพราะเซาโลได้รับการสำแดงอย่างมากซาตานไม่ต้องการให้เซาโลได้รับการยกขึ้นและเห็นการสำแดงจึงได้ส่ง ทูตของซาตานซึ่งเป็นมนุษย์เข้ามาประทุษร้ายเข้ามาข่มเหงเข้ามารังแกจนเขาเกิดความอ่อนแอและอยากจะม้วนเสื่อกลับบ้าน เขาได้อธิษฐาน และพระเจ้าให้คำตอบว่าพระคุณก็พอ พอท่านรู้แล้วว่าคำตอบของท่านคืออะไรไม่ใช่การอยู่โดยปราศจากคนเหล่านี้แต่เป็นการยึดในพระคุณของพระเจ้า เมื่อท่านถูกเขวี้ยงด้วยด้วยด้วยก้อนหินนะครับจนกระทั่งไม่ใช่สลบนะครับ รู้ไหมใครเป็นมือขว้างอันดับหนึ่งของโลก ยิวนะครับ มีกฎหมายให้เขาทำได้ เขาสามารถใช้ก้อนหินเขวี้ยงคน อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ดังนั้นเขาเขวี้ยงกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษของบรรพบุรุษของบรรพบุรุษของบรรพบุรุษเขาเขวี้ยงแม่นมาก ตอนที่เขาจับหญิงล่วงประเวณีได้ในมือของแต่ละคนมีอะไร มันเป็นนักปาเหมือนเราเวลาไปงานวัดเนี่ยโอ้ยเดี๋ยววันนี้จะต้องมายิง <laughs> มายิงหนังยางยิงหนังกระติกยิงอะไรคือมันพร้อมอยู่แล้ว ดังนั้นวันนั้นเนี่ยซาโลไม่รอดนะครับ แล้วเขา พวกพ้องก็ล้อมเอาไว้และอธิษฐานเผื่อซาโลลุกขึ้นมาได้และกลับไปยังที่เกิดเหตุประกาศต่อ ยิ่งทำให้อ่อนแอลงเท่าไหร่ข้าพเจ้าจะกลับแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้น เอเมนไหม บางคนออกไปประกาศโดนแบบ ศาสนาฉันดีกว่าใหญ่ร้องห่มร้องไห้ ต่อไปนี้ฉันจะไม่ประกาศเรื่องพระเยซูแล้ว อันนั้นไม่ได้โดนหนามนะครับ อันนั้นมันเหมือนแค่ลมพัดก็เสียใจแล้วน้ำตาไหลโอ้โหร่วงติ้งติ้งติ้ง ให้เราเป็นเหมือนซาโล ต่อให้โดนหนามโดนเสี้ยนโดนทิ่มโดนแทงฝังอยู่ในเนื้อมีใครเคยเป็นตาปลาบ้าง สนุกสนุกไหมเวลาเดินอ่ะ คุณจะเดินยิ่งเดินยิ่งปวดยิ่งเดินยิ่งปวด มีใครเคยเป็น ที่เขาโฆษณาเออลมเย็นดี <laughs> มันไม่กล้านั่งยิ่งนั่งก็ยิ่งปวดประมาณแบบนั้น คือไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามไปประทุษร้ายปาพาไปข่มเหงท่านบอกข้าพเจ้าโดนตะบองคุณไปอ่านในบริบทรอบๆนะครับทั้งบทก่อนหน้า บทนี้และบทต่อไปคุณจะไม่พบความเจ็บป่วยอยู่ในนั้นเลย ดังนั้นอย่าดึงออกนอกบริบทแล้วไปใส่ความเซาโลเปาโลตาถั่วตาฟางเป็นหนามในเนื้อขอพระเจ้ารักษาพระเจ้าไม่ได้รักษาถ้ามันไม่มีในบริบทมันไม่ใช่ เอเมนไหมทำไมจะเขียนแค่เป็นโรคเขียนไม่ได้ ถ้าเป็นโรคเขาเขียนแล้วเป็นโรค แล้วตรงนี้บอกเลยว่าขอบเขตของหนามในเนื้อคืออะไร มันเป็นทูต มันมาประทุษร้ายมันมาข่มเหง แต่พระคุณของพระเจ้าทำให้ข้าพเจ้าสามารถลุกขึ้นจากที่เกิดเหตุได้กลับไปเทศนาและพาคนรับความรอดได้มากกว่าเดิม เอเมนไหม ขอให้เรามีท่าทีแบบนี้ ผมเองเคยเกือบเกือบที่จะล้มเลิกไปแล้วนะครับ ประกาศกับแม่ โดนแม่ด่า แรกๆก็แม่ก็ด่าผม พอประกาศไปสักหกเดือนแม่เริ่มด่าไปถึงพระเยซูแล้วนะครับ มันก็รู้สึกแบบไม่อยากละอ่อนแอละ หมดแรงละ ไม่อยากประกาศกับแม่ละเลยบอกกับพระเจ้าว่าพอแล้วนะครับพ่อ ครั้งต่อไปพ่ออยากประกาศพ่อประกาศเองแล้วกันตอนนั้นผมไม่รู้ผมประกาศด้วยสมองผมผมชอบเอาชนะแม่ผมมาแต่ไหนแต่ไรละ ชอบเถียงแม่เถียงแม่ตั้งแต่เด็กๆดังนั้นพอประกาศเรื่องพระเยซูเอานิสัยเดิมมาใช้ใครจะฟัง มีหน้าล่ะ <laughs> ไม่แปลกใจประกาศแล้วโดนแม่ด่า เพราะว่าปกติก็โดนแม่ด่าอยู่แล้ว <laughs> ชอบหาเรื่องแม่ชอบแย่ชอบแกล้งในภรรยาผมจะรู้ดิ ผมนี่แกล้งแม่แบบสุดยอด แกล้งประจำ แล้วพอประกาศไปก็ไปทำให้เขาโมโห แล้วแถมไปโหจับจ้วงถึงสิ่งที่เขา เชื่อด้วยอะไรแบบนั้น พอวันนั้นหมดละหมดแรงละ รู้เลยว่าตัวเองไม่มีความสามารถ คิดว่าตัวเองแหมต้อนคนเก่งจำไว้นะไอ้ต้อนคนเก่งคนเขาไม่ได้รับเชื่อจริงๆนะคุณอาจจะบังคับให้เขาพูดได้เขาอาจจะอ้าปากพูดตามพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่ใจเขาไม่เชื่อไม่รอดนะครับ ก็เลยบอก บอกพระเจ้าพ่อ พ่อคุยเองพ่อประกาศเอง โอ้โหแบบนี้แหละครับที่เรียกว่าเป็นการละความกระวนกระวายไว้กับพระเจ้าของแท้เลยตัดสินใจต่อไปนี้ไม่ประกาศกับแม่ละ วันรุ่งขึ้นลืม เหมือนกับเมื่อก่อนเนี่ยเลิกบุหรี่วันรุ่งขึ้นลืม <laughs> คำประตูต่อ ลืมไปแล้ว คุยกับแม่เรื่องอะไรอยู่ไม่รู้พูดเรื่องพระเยซูแป๊บเดียวแม่รับความรอดเลย ถึงได้รู้ ต่อไปพระองค์พูดเองนะครับนะ จริงเลยพระองค์ใช้ปากแล้วพูดไม่ได้มาจากสมอง เหมือนหลายครั้งผมมาสอนที่เนี่ยผมเตรียมมานะครับ แต่ผมบอกกับพระเจ้าอยู่ตลอดว่าพ่อ ลูกไม่รู้ใครมาบ้างแต่ลูกรู้ว่าใครพระองค์รู้ว่าใครต้องการอะไร ขอพระองค์พูดผ่านลูก เพื่อที่พระองค์จะพูดกับเขาลูกไม่อยากให้ใครมาแล้วเสียเวลา ลูกอยากให้เขาได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เขามีคำถาม แล้วหลังจากที่ผมแบ่งปันก็มักจะมีใครมาบอกว่า เมื่อคืนเพิ่งอธิษฐานมาเรื่องนี้ได้คำตอบพอดีพอดีนะครับ ดังนั้นก็เป็นแบบนั้นคือ พระเจ้าทำผ่านได้ ดังนั้นในช่วงที่เราอ่อนแอและเรารู้ว่าเราทำไม่ได้ และเราจะพึ่งในพระคุณของพระเจ้าพระคุณของพระเจ้าจะทำให้เรากลับมาเข้มแข็งอีกและประสบความสำเร็จ เอเมนไหมอย่าให้ความกดดันในชีวิตนี้ทำให้คุณต้องล้มเลิกไปจากทางของพระเจ้าแต่ยิ่งถูกกดดันยิ่งต้องพึ่งพระคุณของพระเจ้าและในที่สุดคุณจะก้าว ข้ามและก้าวผ่านและประสบกับความสำเร็จในที่สุด ฮาเลลูยา ดังนั้นขีดเส้นใต้คำว่าทรงแล้วตัดทิ้งไปเลยนะครับ ส่วนส่วนคนที่เวลาเจ็บป่วยแล้วบอกฉันก็เหมือนกับเปาโล ฉันมีหนามในเนื้อ รู้ไหมทำไมเปาโลถึงได้มีหนามในเนื้อ เนื่องจากที่ได้เห็นการสำแดงมากมายนั้น คำถามคือคุณเห็นอะไรบ้าง คุณที่ที่อ่าคุณคุณเป็นไส้ติ่งอย่างเงี้ยคุณบอกคุณ คุณเป็นหนามในเนื้อคำถามคือตั้งแต่ตั้งแต่คุณเป็นคริสเตียนมาถึงวันนี้คุณเห็นการสำแดงอะไรบ้าง หืม งั้นอย่าไปเทียบชั้นกับเปาโล ถ้าคุณยังไม่เคยประกาศถ้าแบบคนเขาด่าคุณนิดนึงคุณร้องห่มร้องไห้แล้วคุณม้วนเสื่อคุณไม่ประกาศต่ออย่ามาบอกว่าฉันเหมือนเปาโล ถ้าคุณเหมือนเปาโลนั้นหมายถึงต่อให้เขาฆ่าคุณคุณยอมตาย เอเมนไหม ผมเองยังไม่กล้าที่จะบอกเลยผมเหมือนเปาโล ระวังใครก็ตามบางบางมีนะครับปัจจุบันโอ้ยฉันเนี่ยเกินเปาโลแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ขอเกินไปไกลๆอย่าเฉียดเข้ามาใกล้นะครับ เพราะว่าพระคัมภีร์ได้พูดถึงความพิโรธอย่างชอบธรรม <laughs> ให้เราอยู่ในขอบเขตพระคัมภีร์ มองคนอื่นดีกว่าตัว อย่ายกตัวขึ้น ให้ยกพระวจนะยกพระนามของพระเยซูคริสต์นะครับ เอาละคำตอบก็คือพระคุณของพระเจ้าและสังเกตพระข้าพเจ้าอ่อนแอเมื่อใดข้าพเจ้าก็จะแข็งแรงมากเมื่อนั้นนี่ไม่ได้พูดถึงความเจ็บป่วยเลยนี่พูดถึงสุขภาพที่ดี เคยไหมครับคำพูดของใครบางคนที่ทำให้เราเมื่อยล้าทั้งวัน คุณเอากระทิงแดงมากรอกกรอกกรอกเข้ารูจมูกมันยังไม่แข็งแรงเลย ถูกไหม คำพูดของใครบางคนทำให้เราเก็บไปคิดและอ่อนบางบางทีอ่อนแรงไปทั้งสัปดาห์ จำได้ไหมครับ ผู้เผยพระวจนะในพันธสัญญาเดิม เพียงแค่ได้ยินนางเยเซเบลบอกว่าเดี๋ยวฉันจะเอาชีวิตเธอเป็นไงครับ อยากตายขึ้นมา หมดกำลังหมดเรื่องแค่คำคำเดียวสั้นๆเท่านั้นเอง คำสามารถนำได้ทั้งชีวิตและ ความตายระวังคำที่คุณพูดรอบๆครอบครัวของคุณหรืออยู่ในเพื่อนฝูงของคุณ ให้แน่ใจว่าคำที่คุณพูดนั้นจะนำเอาพระคุณของพระเจ้าไปถึงทุกคนที่ฟัง เอเมนไหม แล้วพระคุณนั่นแหละที่จะทำให้เรามีกำลังขึ้นดังนั้นท่านถามผมในเรื่องหนามในเนื้อหนามในเนื้อไม่เคยหมายถึงความเจ็บป่วย หนามในเนื้อไม่ควรจะถูกคนที่ไม่ประกาศข่าวประเสริฐเอามาใช้เป็นเรื่องส่วนตัว และคำว่าข้าพเจ้าเป็นเหมือนเปาโลไม่ควรจะเอามาใช้ หนามในเนื้อเป็นเรื่องของคนที่ออกไปประกาศ ในประเทศที่ข่มเหงรังแกคริสเตียน ถ้าคุณรู้ว่าที่ไหนไปประกาศแล้วจะโดนก้อนหินแล้วคุณไปประกาศแล้วคุณโดนทำร้ายมานั่นคือหนามในเนื้อ ถ้าคุณไม่ทำแบบนั้นคุณไม่มีคุณสมบัติที่จะใช้คำคำนี้ เอเมนไหม และคำตอบของหนามในเนื้อคือพระคุณของพระเจ้าไม่ได้ทำให้คุณ เป็นโรคภัยอะไรทั้งนั้นแต่ทำให้คุณหายโรคได้ด้วย นั้นขอบคุณพระเจ้าถ้าเราจะมีหนามในเนื้อบ้าง นั่นหมายถึงเราประกาศข่าวประเสริฐ และขอบคุณพระเจ้าถ้าเราต้องเจอหนามในเนื้อพระเจ้าจะทำให้เรามีกำลังใจขึ้นมาอีกมีกำลังเรี่ยวแรงมากขึ้นไปอีก เอเมนไหม ผมเคยมีประสบการณ์ต้องเดินข้ามภูเขาลูกหนึ่งไปอีกลูกหนึ่ง ผมเดินได้สบายๆเพราะอะไรพระคุณของพระเจ้าทำให้ผมสามารถเดินประกาศข่าวประเสริฐได้ และผมเชื่อว่าไม่ว่าผมจะอายุอีกเท่าไหร่ ผมยังคงขึ้นเขาไปประกาศข่าวประเสริฐได้ได้อยู่ดี แต่ตอนนี้ขอบคุณพระเจ้า YouTube นำทางให้ขึ้นเขาไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> เคยไปปีที่แล้วมั้งครับอยู่เชิงดอย ก็มีคนทักผม ขึ้นไปกลางดอยก็ยังมีคนแปลกหน้ามาทักขึ้นไปบนยอดดอย มีคนมาทักและขอถ่ายรูปด้วย ข่าวประเสริฐขึ้นไปทั่วดอยแล้ว ฮาเลลูยา งั้นเราไม่ต้องเหนื่อยเหมือนอย่างที่สมัยก่อนนะครับงั้นขอบคุณพระเจ้าสำหรับคนที่ ออกไป เหมือนกับถางทางเอาไว้ เขาเตรียมทางเอาไว้ขอบคุณพระเจ้าทุกวันนี้เราสบายขึ้นเยอะมากนะครับแต่อย่าให้ความสบายทำให้เรารู้สึกเคยชินแล้วรักความสบาย ให้เรายังคงรักที่จะออกไม่ใช่ออกไปหาเรื่องนะครับออกไปหาหนามในเนื้อออกไปประกาศข่าวประเสริฐ เอเมนไหมแล้วเราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะครับขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะที่เราได้รับในวันนี้ขอบคุณสำหรับถ้อยคำและความสว่างที่เข้ามาทำลายอุปสรรคขัดขวางการรับการรักษาและลูกขอบพระคุณพระองค์ ที่ในขณะที่เราเดินอยู่ในความรักและเชื่อฟังพระบัญชาของพระองค์และออกไปกระทำตามพระมหาบัญชาของพระองค์โดยการประกาศข่าวประเสริฐ อาจจะมีอุปสรรคที่ทำให้เราอ่อนล้าจิตใจและร่างกายไปบ้างแต่ด้วยพระคุณของพระองค์ก็เพียงพอแล้ว ที่จะทำให้เราได้รับการยกชูขึ้นทำให้เรามีกำลังแข็งแกร่ง แข็งแรงมากขึ้น ลูกขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน ฮาเลลูยา